สวัสดีทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะนำทุกคนมาดู วิธีการดัดแปลงพื้นที่ลำห้วยเล็กๆให้เป็นที่เลี้ยงหอยกันนะครับ สำหรับลำห้วยนี้นะครับก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะครับ เราก็สามารถมีเวลาดูแลหอย ได้ทุกๆวันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ปล่อย พ่อแม่พันธุ์หอยโข่งไปประมาณหกสิบกิโลนะครับ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามนะครับนอกจากจะมี น้ำไหลตลอดแล้วนะครับก็ยังมีพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนานาชนิดนะครับให้ สำหรับเป็นอาหารของหอยโข่งด้วยนะครับ นี่นะครับบางส่วนของพ่อแม่พันธุ์หอยโข่งที่ผมได้ปล่อยลงไป เมื่อวานนะครับ ครับส่วนตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมก็จะเลือกเป็น ทำที่กั้นนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการทำรั้วตะข่ายกั้นหอยนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่แคบนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำได้สะดวกนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำไว้ชั่วคราวก่อนนะครับเนื่องจากว่าจะเป็นรั้วเหล็ก ไม่ไม่ได้หนามากนะครับตอนนี้ก็ทำไว้สองชั้นนะครับ เพื่อป้องกันหอย เล็ดลอดออกไปนะครับส่วน อีกชั้นหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ ติดต่อร้านเหล็กนะครับเพื่อทำรั้ว ตาข่ายซึ่งเป็นเหล็ก หนานะครับก็จะทำ อีกชั้นหนึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อให้มีความทนทานกว่าชั้นแรกนะครับเนื่องจากเวลาที่ ช่วงหน้าฝนนะครับฝนจะตกหนักน้ำค่อนข้างไหลแรงดังนั้นเราก็ควรที่จะ ทำไว้ ให้มีความแข็งแรงนะครับ ข้อดีของการ ปล่อยหอยในลำห้วยแบบนี้นะครับโดยที่เราทำที่กั้นไว้ แบบนี้นะครับเพราะว่าจะส่งผลดีค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่า จะเป็นระบบของน้ำไหลนะครับแล้วก็จะมีพืชมีอาหารตามธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะ แคลเซียมนะครับซึ่งจะมีสะสมอยู่บริเวณหน้าดินนะครับตามทรายต่างๆนะครับเพราะว่าจำเป็นสำหรับหอยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าปกตินะครับ บางคนส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงโดยที่ว่าไม่ใส่ดินให้นะครับ ดังนั้นหอยจึง เกิดอาการขาดแคลเซียมนะครับ โดยที่ทำให้เปลือกหอยนะครับ เกิดการแตกร้าวแล้วก็ ลอกเป็นแผ่นๆเลยนะครับ เนื่องมาจากว่าลักษณะของดินนะครับ ตามธรรมชาติก็จะมีพวกแคลเซียมนะครับ สะสมอยู่ ซึ่งหอยก็จะ กินเป็นอาหารด้วยนะครับ ผมจะนำทุกคนไปดูพ่อแม่พันธุ์หอยที่ได้ปล่อยเอาไว้นะครับ ซึ่งผมได้ปล่อยจน ข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างล่างก็มีลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ นอกจากมีหอยแล้วนะครับ ก็ยังมีพวก ปลาต่างๆอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ เนี่ยครับ กลางวันส่วนใหญ่หอยจะหลบซ่อนอยู่ในที่ร่มนะครับ ครับเต็มเลยครับ นะครับ พืชไม้น้ำต่างๆนะครับ ที่ขึ้นบริเวณตามลำห้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นต้องให้อาหารหอยเพิ่มนะครับ ตรงเยอะแยะเลยครับทุกคน ตรงนี้ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อ ตอนเช้านี้เองนะครับ บางส่วนก็เริ่มทยอยออกคราน ใครมีพื้นที่แหล่งน้ำเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะดัดแปลงสร้างเป็นฝายเก็บน้ำ นอกจากเราจะเลี้ยงหอยแล้วนะครับ เราก็สามารถทำการเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับ ผมก็ได้วางแผนไว้ก็จะทำการขุด บ่อเล็กๆนะครับ ประมาณหนึ่งบ่อนะครับบริเวณด้านล่าง เผื่อในฤดูแล้งนะครับ น้ำก็จะแห้ง ดังนั้นเราก็สามารถที่จะ ทำการขุดบ่อแล้วก็นำน้ำมา เสริมให้หอยได้นะครับ กล้วยลายก็มีนะครับ ทุกคนนี่ครับ ขนาดเป็นลำห้วยในสวนยางนะครับ ก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆด้วยนะครับ